สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี พี่พามาดูอะไรนี่เห็นในเพื่อนร่วมงานเขาเอาออกมา จากถุงนะคะทุกคนก็เห็นนี่เลยค่ะ นี่ มันฝรั่งรูปหัวใจค่ะ เอฟ ซี นี่นานดีปีหนไม่เคยเห็นนะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็ใหญ่มากค่ะนี่ดู ใหญ่กว่าฝ่ามือพี่เลยนะคะนี่ ส่วนลูกอื่นๆก็แค่นี้นะคะ มีอยู่ลูกเดียวที่แบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่เป็นรูปหัวใจค่ะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมนี่อะไรมันก็ <laughs> ธรรมชาติเนาะมันสร้างมาเนาะทุกคนเนาะไม่มีแต่หัวนะคะ เอฟ ซี ใครบอกว่ามันฝรั่งมีแต่หัวไม่ใช่เลยนะคะ หัวใจยังมีด้วยนะคะทุกคนนี่และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เอฟ ซี รู้ไหมคะว่าอะไร นี่เดี๋ยวพี่จะหันไปให้ดูค่ะ เอฟ ซี แตรงนี่เป็นไง เอฟ ซี คล้ายอะไรไหมนี่ คล้ายหุ่นผู้หญิงค่ะทุกคนเห็นไหมนี่คล้ายน่องผู้หญิงเลยค่ะนี่นี่คล้ายน่องผู้หญิงและที่สำคัญนี่โหนกตรงนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่โหนกแล้วก็ยังมีตำหนิตรงนี้อีกนะคะที่นี่เห็นไหม เอฟ ซี มันแปลกไหมนี่มีตำหนิตรงนี้ แล้วนี่ยังมีสะดืออีกดู ดูให้ชัดๆค่ะทุกคนนี่ดูเฉียงเฉียงนี่เห็นไหมเห็นไหมคะนี่ ดูเฉียงเฉียงอย่างนี้นี่ จะดูออกเลยนะคะว่าเป็นหุ่นของผู้หญิงเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่ค่ะ มีสะดือ <laughs> นี่ถ้าตัวขึ้นมาอีกหน่อยอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยถ้าวาดขึ้นขึ้นมาอีกอย่างนี้นะ เอฟ ซี เป็นตัวคนเลยนะคะนี่ แล้วนี่ทำไมมันเป็นตำหนิที่ว่า หรือว่าเขาแกล้งฮะแล้วเขาก็ส่งมาให้ไอ <laughs> เราทำอาหารให้กับคนแก่นะคะ เพื่อนก็เลยไม่ทำอาหารนะคะ ทุกคนเพื่อนก็เลยเอามาโชว์ พี่ก็เลยเออ ขอมาทำคลิปซะหน่อยนี่ดูค่ะ ดูเฉียงเฉียงค่ะ เอฟ ซี เหมือนมากเลยนี่ เหมือนเหมือนนะนี่ นี่ แล้วยิ่งมาเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ ยิ่งเหมือนเลย นี่ เชื่อเถอะค่ะ ว่ามันฝรั่งไม่ใช่มีแต่หัวนะคะ ทุกคนนี่ ไม่ใช่ว่ามีแต่หัวนะ มันฝรั่งก็มีหัวใจด้วยค่ะทุกคน นี่ และยังไม่พอเนาะยังมีนี่นะรูปร่างแปลกๆเนาะทุกคนเนาะนี่น่องขาเบ้อเร่อเลยน่องขาเหมือนของฝรั่งเลยเนาะหรือว่าของผู้หญิงอวบนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวมามีสะดืออีกโอ้โห สุดยอดมากไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าจะมีแบบนี้ให้เราเห็นนะทุกคนนี่ ดูค่ะ สุดยอดมาก ดูค่ะ สุดยอดมากค่ะ เอฟ ซี นี่เชื่อเถอะว่ามันฝรั่งไม่มีแต่หัวนะคะ มันฝรั่งยังมีตัวมีอวัยวะ มีสะดือ แล้วก็นี่ยังมีหัวใจด้วยนะที่สำคัญนะทุกคนนี่ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้ตลกตลกกับมันฝรั่งของเรานะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย